สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการหาปูนะครับ ปูทะเลครับ ปูดำครับ ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาล้วงนะครับ วิธีล้วงปูครับ เราก็จะมาเดินนะครับ เดินหาตามชายฝั่งนะครับ หาดูรูปูฮะ ปูที่มาอาศัยอยู่ตามรูตามชายโขดหินนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะใช้เป็น ตะขอนะครับ เป็นตะขอนะครับทำจากเหล็กนะครับ ดัดให้เป็นโค้งนะครับ สำหรับเกี่ยวนะครับ เกี่ยวตัวปูนะครับ ที่อาจจะอยู่ในตามซอกหินต่างๆนะครับ ก็หาตามซอกหินนะครับรูหิน บรรยากาศตอนนี้ก็น้ำทะเลแห้งนะครับ จะได้หรือไม่ได้ก็ติดตามรับชมกันนะครับ